สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมงาน โซล่าออฟกริดนะครับเผื่อใครที่อยากจะนำไปประยุกต์ใช้กับงานสวนงานที่มันมีอยู่ในพื้นที่ที่แบบเดินไฟไปลำบาก มันก็ช่วยทำให้เรามีไฟใช้ในพื้นที่ที่อาจจะ เดินสายไฟระบบไฟไปลำบากครับ ก็มีแค่แผ่นโซล่านะครับเนี่ยนี่แผ่นโซล่าตัวนี้เป็นแผ่นโซล่า300 วัตต์นะครับ มีตัวนี้ตรงกลางของภาพจะเป็น solar charger นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบตเตอรี่ และตัวสีแดงๆนั้นก็จะเป็นตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ มาแปลงให้ เป็นไฟ 220 โวลต์ แล้วเราจะไปใช้กับตัวแสงสว่าง ปั๊มออกซิเจน หรือตัวปั๊มน้ำ สำหรับคุณผู้ชายที่ขอ budget แม่บ้านมาบอกว่า ปั๊มเนี่ยมันต้องเปิดตลอดเวลา มันต้องกินค่าไฟเยอะ งาน solar off grid เนี่ยมันจะช่วยได้ไหม อันไหนจะแพงกว่ากัน อันนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์ 38 แอมป์อาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว power inverter สำหรับที่จะแปลงไฟจากแบตเตอรี่มาเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ อันนี้เขาก็จะเขียนอยู่ DC 12 โวลต์ to AC 220 โวลต์ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปลงไฟ ถ้าทั้งระบบของเราเนี่ยเป็นเฉพาะไฟ DC ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวสำคัญนี่คือว่าตัวนี้เป็น ตัว solar charger นะครับ เป็นตัว controller solar charger สำหรับในการ รับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ มา ไปแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ สามารถไปใช้โหลดได้เลยโหลด 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว auto ถ้าเราใช้กับระบบแบตเตอรี่ 24 โวลต์ก็ใช้ได้ ตัวระบบแบตเตอรี่ 12 โวลต์ก็ใช้ได้ แบตเตอรี่ตัวนี้ของเราจะเป็นตัว 12 โวลต์นะครับ มันก็จะเป็นตัว auto detect เองว่า แบตเตอรี่เราเนี่ยเป็นระบบไหน มีแค่นี้เอง 3 ชิ้นหลัก แล้วก็เป็นตัวโซล่าตัวแผ่นตรงนู้นโซล่านะครับ ก็มีแค่ 4 ชิ้นนี้ ราคาแผ่นโซล่าก็ประมาณ 2,000 บาท 300 วัตต์นะครับ ส่วนตัวนี้ แบตเตอรี่ ประมาณ 2,000 บาท อินเวอร์เตอร์นี่ประมาณ 1,000 บาท ส่วนนี้ประมาณตัวละ 500 ถ้าใครจะใช้เฉพาะตัวไฟ DC ตัวนี้ก็ไม่ใช้นะครับ ก็งบก็อยู่ที่ประมาณ 4,500 บาท ตัวสำคัญของระบบนี้ของ Solar Off Grid เนี่ยมันอยู่ที่ตัว Solar Charger ตัวสำคัญที่ราคาแค่ 500 บาท ก็คือว่า ตัว Solar Charger เนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างแผ่นโซล่าแบตเตอรี่แล้วก็โหลด นะครับ ในตัวมันเองเนี่ย มีโหมดการทำงานอยู่ 3 โหมด ก็คือโหมดที่ 1 ก็คือว่า เราเปิดปิดเองตามที่เราต้องการ ถ้าเปิดก็ดึงแบตเตอรี่มาใช้ ถ้าปิดก็ปิดนะครับ กับโหมดที่ 2 ก็คือว่า เมื่อแสงหมดให้มันทำงาน โหมดที่ 3 เนี่ยแสงหมด แล้วจะให้ทำงานไปอีกกี่ชั่วโมง มันมี 3 โหมดการทำงาน ฉะนั้น ถ้าเราต้องการ ควบคุมแสงสว่าง ตัวนี้เหมาะมากเลย เพราะว่า พอแสงหมด มันก็จะ ทำงานเปิดดึงไฟจากแบตเตอรี่มาใช้ มันก็จะดึงจากแบตเตอรี่ ไปโหลดนะ ตัวนี้ก็ไปต่อหลอดไฟต่ออะไรก็ได้เลย การต่อสายก็ง่ายๆนะครับ จากอันนี้เป็นของโซล่านะครับ ไปขั้วบวกของโซล่าขั้วลบไปโซล่าอันนี้ อยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานเลย สมมุติว่าวันนี้เราชาร์จไฟมาแล้วเต็มๆนะแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จมาแล้วเต็มๆ เดี๋ยวเราได้มาลองทำงานกันดู งั้นตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะต่อเข้ากับแบตเตอรี่ก็คือว่า ตัวนี้ก็ต่อแบตเตอรี่ขั้วลบ ตัวนี้ก็ต่อแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับเดี๋ยวเราจะต่อให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาต่อสายนะครับ ก็จะเป็นขั้วลบ ขั้วลบก็ไปขั้วลบ ขั้วบวก ก็ไปขั้วบวก ต่อแบตเตอรี่เนี่ย ไฟสุดท้ายเนี่ยอาจจะมี spark บ้างอย่าตกใจนะครับ ก็คือต่อไป แต่ว่าเราก็ต้องระวังนิดนึง ตัวนี้ ต่อขั้วบวกเข้าไปนะครับ ระวังอย่าให้มือไปโดน2ขั้วนะครับ ทั้งบวกและลบเนี่ยอย่าโดนพร้อมกันมันจะช็อต ตอนนี้ ต่อเสร็จแล้ว ตอนนี้มันก็จะมีไฟแล้ว ตอนนี้โหมดมันก็จะทำงานแล้วมันก็จะวนละ ตอนนี้ จะบอกก็คือตัวนี้แบตเตอรี่มีไฟ 13 โวลต์ อุณหภูมิ 34 องศา ตั้งอยู่ที่โหมด 8 ตัวนี้จะเป็นตัว key function พอเรากดค้างไว้สักแป๊บหนึ่งมันจะกระพริบ ตอนนี้อยู่โหมด 00 แปลว่ามันจะทำงานเมื่อแสงหมด ไป 10 นาทีแล้วมันจะเริ่มสตาร์ท มันจะปล่อยไฟ มาที่โหลดตัวนี้นะครับ อันนี้คือโหมด 00 แต่ถ้าเกิดว่า เราต้องการให้มันทำงาน ไป 1 ชั่วโมง หลังจากแสงหมดเราจะเข้าโหมด 1 ตัวนี้มันตั้งได้ถึง 14 ชั่วโมงนะครับ ก็หลังจากแสงหมด เช่น 6 โมงเย็นจนถึง 14 ชั่วโมง ก็ประมาณ 8 โมงเช้า ก็ตั้งไป 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 11 12 13 14 ตัว 14 ก็คือสูงสุดแล้ว พอเป็นโหมด 15 มันจะเป็นโหมดที่ เป็นโหมด default ที่เครื่องมันตั้งมาให้นะครับ โหมด 15 ก็คือว่ามันจะทำงานตาม ฟังก์ชัน key เราก็คือ manual แหละ ก็คือเรากดเปิดปิดที่นี่นะครับ ส่วนโหมด 16 เนี่ยมันเขาบอกว่าเป็นโหมดที่ใช้ debug อันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบอุปกรณ์ภายในนะครับ ส่วนโหมด 17 เนี่ย โหมด 17 ก็คือ มันจะปล่อยไฟ on ไปตลอดเวลาเลย เราไปควบคุมการเปิดปิดที่ตัวโหลดเองนะครับ ก็จะมีนี่ วนกลับมาที่ 00 นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่โหมด 15 ก่อน ก็คือเราจะควบคุมการเปิดปิดเองด้วยมือนะครับเราเปลี่ยนไปโหมด 15 ก่อน กดค้างไว้เพื่อ save ตอนนี้เป็นโหมด 15 นะครับ ก็คือจะเปิดปิดตามที่เรา ต้องการ คือมากดปุ่ม key ตัวนี้ ตัวปั๊มตัวนี้เราจะมาลองต่อ ตามที่เขาบอกนะครับขั้วบวก ตอนนี้เครื่องเราอยู่ที่โหมด 15 นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ 34 องศา เราอยู่โหมด 15 มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดเปิดปิดนะครับ ตอนนี้กด ปั๊มก็จะทำงานนี่ กดอีกทีก็ปิดนะครับ ตอนนี้ก็คือการทำงานแบบโหมด 15 แต่โหมด 00 ถึงโหมด 14 เนี่ย มันจะไม่ทำงาน เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย มันยังมีแสงอยู่นะครับ แต่ถ้าจะบอกว่า มันเปรียบเหมือนตอนนี้ถ้าจะให้มันทำงานมันก็ทำงานได้นะ เพราะว่า เราไม่ได้ต่อโซล่าเอาไว้ ถ้าเราไม่ได้ต่อโซล่าเอาไว้ ก็แสดงว่ามันไม่มีพลังงานมาจาก แผงโซล่าก็เปรียบเหมือนตอนนี้เป็นกลางคืน มันจะทำงานได้ก็คือมันจะรอไป delay ประมาณ10 นาทีนะ มันถึงจะเริ่มทำงานได้ ถ้าเราตั้งไปโหมด 00 อันนี้เป็นโหมด 00 มันก็ทำงานได้เลย เพราะว่า เปรียบเหมือนตอนนี้มันไม่มีแสง ไม่หยุดด้วย เพราะว่า มันไปเรื่อยๆเลย ต้องเปลี่ยนโหมด ต้องเปลี่ยนไปโหมด 15 ก่อน เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนไม่มีแสง จริงๆแล้ว ทั้งหมดเนี่ยมันทำงานแค่นี้เองระบบ off-grid มีอุปกรณ์อยู่แค่ ตัว solar charger ตัว แบตเตอรี่ แล้วก็ตัวแผงโซล่า นู่น ทางโซล่า ส่วนตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย ถ้าใครต้องการจะใช้เนี่ย ก็คือเรามีโหลดตัว 220 อยู่ เราก็อาจจะใช้ตัวนี้มา การต่อตัวนี้มันมีอยู่ 2 วิธีก็คือว่า ไปคีบตรงๆกับแบตเลย เนี่ยไปคีบตรงๆกับแบตเลยขั้วบวกกับขั้วลบ มันก็จะมีไฟมา แต่ว่ามันจะควบคุมเวลากับ ที่ฟังก์ชันจาก solar charger ไม่ได้ เพราะว่าเราไปคีบแบตตรงๆเลย พอเราคีบแบตตรงๆไปไฟมันก็เข้าอินเวอร์เตอร์ มันก็มีจะไฟจ่ายเลย แต่ถ้าเราต้องการให้ ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ย 220 โวลต์เนี่ย ถูกควบคุมจากเรื่องของแสงเนี่ย เราก็สามารถเอามาต่อแทนโหลด ที่ solar charger ได้ solar off grid หมดแล้วง่ายจริงๆ